อรุณสวัสดิ์ครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงชื่อและที่มาของพวกสายหรือธีมต่างๆในแวนการ์ดนะครับ ก็จะเป็นพวกประมาณนี้นะครับ ที่เราจะมาพูดคุยกันว่ามันมีเนื้อเรื่องที่มาประวัติแล้วก็ชื่อเนี่ยมันมีความหมายยังไง โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาดูทีละเรื่องทีละสายกันนะครับ เริ่มจากสายแรกนะครับ คือสาย Revengers Revenger เนี่ยเป็นสายของ Shadow Paladin โดยชื่อและที่มาของสายนี้นะครับ มาจากคำว่า Revenge Revenge แปลเป็นคำกริยาครับ แปลว่าล้างแค้น แล้วก็เติม R ลงไป ในภาษาอังกฤษเนี่ย ถ้าคำกริยาเติม er ลงไปเนี่ย มันจะทำให้กลายเป็นคำนาม จาก revenge แปลว่าล้างแค้น จึงกลายเป็น revenger ที่แปลว่าผู้ล้างแค้น โอเค แล้วเขาจะไปล้างแค้นใคร จริงๆ มันก็ไม่ได้ว่าเขาไปล้างแค้นใครเป็นพิเศษเลยครับ ถ้าตาม lore หรือเนื้อเรื่องครับ เพราะว่าในแวนการ์ดเนี่ยเขาจะมีเนื้อเรื่องในส่วนของดาวเคราะห์เคล โดย Revenger เนี่ยจะเป็นสายที่มีในช่วงภาค Link Joker ซึ่งตามเนื้อเรื่องนะครับเอ่อ Revenger เนี่ยเป็นกลุ่มนักรบของ United Sanctuary เป็นประเทศหนึ่งในดาวเคราะห์เคล แล้วก็เป็นพวกนักรบที่ถูกเลือกมาใน clan Shadow Paladin โดยที่เขาจะทำงานในในงานเบื้องหลังครับ เพื่อปราบปรามหรือขับไล่ไอ้พวก Link Joker เนี่ย โดยที่กลุ่มของ Revenger เนี่ยจะเป็นพวกนักรบที่มีฝีมือร้ายกาจที่เหมาะจะทำงานพวกเสี่ยงๆอันตราย แต่พวกเขาเนี่ยจะไม่ได้รับพวกเกียรติยศหรือชื่อเสียงอะไรครับ เพราะว่าเขาทำงานเบื้องหลังทำให้ทีมนี้เนี่ยมีสมาชิกไม่มาก ซึ่งในความเป็นจริงก็ไม่ใช่เลยครับ เพราะว่ามีหลายใบมากที่ติดชื่อ Revenger โดยทีมนี้เนี่ยเรียกว่าฮิตพอสมควรในช่วงนั้นเพราะว่าเท่ ก็ประมาณนี้ครับพูดเท่ ในสายต่อไปนะครับ เรียกได้ว่าเป็นด้านตรงข้ามของ Revenger เลย นั่นก็คือสาย Liberator Liberator เนี่ยเป็นสายที่มาจาก clan Gold Paladin โดยที่มาของชื่อนะครับ มันมาจากคำว่า liberate แปลว่าปลดปล่อยเป็นคำกริยา อ่าเติม or ไปจึงกลายเป็น liberator แปลว่าผู้ปลดปล่อย เอ่อเขาปลดปล่อยอะไร เขาปลดปล่อยใคร ทีนี้นะครับมันมาจากเนื้อเรื่องของสายนี้นะครับ มันจะอยู่ในช่วงภาค Link Joker ซึ่งในภาคนี้ธีมของเรื่องมันจะเป็นการถูกพัฒนาการหรือการล็อกนั่นแหละจากพวก unit ของ Link Joker เนี่ยแหละที่มาลุกรานดาวเคราะห์เคล ทีเนี้ยประเทศ United Sanctuary เนี่ยก็เลยตั้งกองกำลังนักรบส่วนหนึ่งที่ทำหน้าที่ปกป้องพวก unit ในดาวเคราะห์เคลเนี่ย นั่นก็คือพวก Liberator เนี่ยแหละครับ เป็นกลุ่มนักรบกลุ่มนี้ โดยจะคัดเลือกเอาพวกนักรบจาก clan Gold Paladin และก็นักรบส่วนหนึ่งที่มาจาก Royal Paladin อ่าทำให้ unit บางตัวเนี่ยเราจะคุ้นหน้าว่า unit พวกนี้มันมาจากเอ่อ clan Royal Paladin นะ ยกตัวอย่างที่เห็นง่ายๆก็คือ Blaster Blade เนี่ยอ่าหรือพวก Grand Slot หรือพวก Gallatin พวกเนี้ยเอ่อเป็น unit ที่เราเคยเห็นใน Royal Paladin ทั้งนั้น แต่หลังจากเข้าอยู่ในกลุ่มเขามาเข้าอยู่ร่วมกับพวก Liberator แล้วเนี่ย เขาก็จะเปลี่ยน clan เป็น Gold Paladin ด้วย เออก็ประมาณนี้ครับในเรื่องของพวก Liberator มาสายต่อไปกันบ้างนะครับ สายมังกรสายฟ้าสุดเท่จาก clan นารุคามิ นั่นคือสาย Eraser นั่นเอง โดยสาย Eraser เนี่ยครับ ที่มาของชื่อมาจากคำว่า erase ที่แปลว่าลบล้าง อ่าพอเติม er เข้าไปจึงกลายเป็นคำนาม แปลว่า eraser <laughs> อ่านว่า eraser แปลว่าผู้ลบล้าง อ่าเขาลบล้างอะไร Eraser นะครับ เป็นกองกำลังพิเศษที่จัดตั้งขึ้นในจักรวรรดิ Dragon Empire ซึ่งเป็นประเทศหนึ่งในดาวเคราะห์เคลนี่แหละ อ่า โดยจุดประสงค์ที่ก่อตั้งขึ้นเนี่ยครับ โดยหน่วย Eraser เนี่ยมีหน้าที่กำจัดพวกศัตรูที่เป็นภัยกับจักรวรรดิ Dragon Empire ซึ่งเอ่อบุคคลที่อยู่ในหน่วยเนี้ยจะได้รับการฝึกพิเศษ และก็มีความโหดเหี้ยมเด็ดขาดในการตัดสินใจในการทำภารกิจ ซึ่งศัตรูหลักๆของพวก Eraser เนี่ยก็คือศัตรูหลักในภาคที่ไม่ปรากฏตัวนะครับ Link Joker นั่นเอง สังเกตนะครับ แต่ละสายที่ผมยกมาเนี่ยเป็นสายที่ปรากฏในภาค Link Joker ทั้งสิ้น Star Vader เนี่ยเปรียบเสมือนพวกแนวหน้าของ Link Joker ที่ถูกส่งมาเพื่อทำการสำรวจเกี่ยวกับข้อมูลของดาวเคราะห์เคลและก็สำรวจรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตบนดาวเคราะห์เคเนี่ย อ่าโดยที่พวกมันเนี่ยจะรวบรวมข้อมูลและถ้ามีโอกาสเนี่ยมันจะทำการยึดครองร่างกายของสิ่งมีชีวิตในดาวดวงนั้น หรือที่เรารู้จักกันในชื่อของการ Reverse นั่นเอง แล้วนอกจากนั้นเนี่ยพวก Star Vader เนี่ยยังมีวิทยาการและเทคโนโลยีเนี่ยที่ดาวเคราะห์เคลไม่มีอีกมากมาย และมีพลังปริศนาที่เรารู้จักกันในชื่อของการล็อก เรียกได้ว่าจากข้อมูลเนี่ยสมแล้วที่เป็นตัวร้ายของภาคจริงๆ โอเค ในข้อมูลของธีมและก็สายการเล่นต่างๆในภาค Link Joker เนี่ย ในคลิปนี้ผมก็จะพูดแค่ประมาณนี้ แต่ผมขอเพิ่มเกร็ดความรู้อีกนิดหน่อย นี่เป็น unit ที่พวกเรารู้จักกันในชื่อของ Blaster Blade คนที่เล่นแวนการ์ดคงไม่มีใครไม่รู้จัก unit ใบนี้ แต่ไม่รู้ว่ามีคนรู้หรือเปล่านะว่าจริงๆแล้วไอตัวละครที่เป็นคนในการ์ดใบนี้มันไม่ได้ชื่อว่า Blaster Blade นะครับ แต่ Blaster Blade เป็นชื่อของดาบที่ถืออยู่ ส่วนตัวละครที่ถือดาบเนี่ยอยู่ชื่อว่า Armes เป็นอัศวินคนหนึ่งแหละใน United Sanctuary แต่การ์ดชื่อ Blaster Blade เพราะว่าดาบที่มันถืออยู่เนี่ยชื่อ Blaster Blade หรือจะพูดอีกในหนึ่งก็คือ ตัวอะไรก็ตามที่ถือดาบเล่มเนี้ยมันจะชื่อ Blaster Blade หมด ประมาณนั้นแล้วมั้งผมคิดว่านะ โอเคงั้นก็ขอจบคลิปแค่นี้สวัสดีครับ